การบริหารเงินฉบับพระพุทธเจ้า ใช้หนี้เก่า ใช้หนี้ใหม่ ฝังดินไว้ ทิ้งลงเหว ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ การบริหารเงินเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ไม่เพียงแต่ต่อการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ยังมีผลต่ออนาคตและความมั่นคงของครอบครัว พระพุทธเจ้าได้ทรงมีหลักการในการจัดการทรัพย์สมบัติที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้ทางช่องของเราต้องการที่จะนำเสนอเพื่อช่วยให้ทุกท่านหลีกเลี่ยงการตกอยู่ในกับดักทางการเงิน และสร้างเส้นทางที่ถูกต้องในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ซึ่งในคลิปนี้จะพาท่านไปทำความเข้าใจถึงหลักการบริหารการเงินแบบฉบับของพระพุทธเจ้า ซึ่งแบ่งเงินออกเป็นสี่ส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่งแบ่งไปใช้หนี้เก่า ส่วนที่สองแบ่งไว้ใช้หนี้ใหม่ ส่วนที่สามฝังดินเอาไว้ และส่วนที่สี่ทิ้งลงเหว โดยรายละเอียดแต่ละส่วนขอกล่าวโดยละเอียดดังต่อไปนี้ครับส่วนที่หนึ่งใช้หนี้เก่า หมายถึง ในหลักการบริหารการเงินแบบพระพุทธเจ้านั้น ใช้หนี้เก่ามีความหมายเชิงสัญลักษณ์ เกี่ยวกับการใช้คืนบุญคุณแก่พ่อแม่ และผู้มีพระคุณที่เคยเลี้ยงดูและสั่งสอนเรามาจนเติบใหญ่ การตอบแทนนี้ถือเป็นการแสดงความกตัญญูและการเคารพในคุณค่าของการเลี้ยงดูที่เราได้รับ โดยพระพุทธเจ้าทรงยกย่องความกตัญญูกตเวทีว่าเป็นคุณธรรมขั้นสูงของคนดี ซึ่งการใช้หนี้เก่านี้ในทางปฏิบัติอาจรวมถึงการดูแลพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามา การช่วยเหลือท่านด้านการเงิน การดูแลสุขภาพของท่าน หรือดูแลความเป็นอยู่ การปฏิบัติดีต่อท่าน นอกจากนี้การใช้หนี้เก่ายังหมายรวมถึงการตอบแทนผู้มีพระคุณ ผู้ที่เคยสนับสนุนหรือช่วยเหลือเราในช่วงเวลาลำบากอีกด้วย และอีกนัยยะหนึ่ง การใช้หนี้เก่าอาจหมายถึงการชำระหนี้ที่ติดค้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินทางการเงิน หรือความรับผิดชอบที่ตกค้าง การชำระหนี้ให้ครบถ้วนตามสัญญา การเคารพคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับผู้อื่น โดยการใช้หนี้เก่าในหลักการบริหารการเงินแบบพระพุทธเจ้านั้น ถือว่ามีความหมายลึกซึ้งมากกว่าการชำระหนี้ทางการเงิน แต่ยังครอบคลุมถึงการตอบแทนบุญคุณ การแสดงความรับผิดชอบต่อกรรมในอดีตอีกด้วย ส่วนที่สอง การใช้หนี้ใหม่ หมายถึงการสนับสนุนและยึดมั่นกับครอบครัว ลูกเมีย หรือคนในความดูแลของเรา ที่เราได้สร้างความสัมพันธ์ขึ้นใหม่ โดยการขยายความการใช้หนี้ใหม่ ในบริบทของครอบครัว อาจหมายรวมถึง การเลี้ยงดูและสนับสนุนลูกหลาน การดูแลบุตรหลานให้ได้รับการศึกษา ได้รับความรู้ และคุณธรรม จึงถือเป็นการใช้หนี้ใหม่ต่อสังคม และคนรุ่นต่อไป หรือการสนับสนุนคู่ครอง สามีภริยา รู้จักการเสียสละ และช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน การให้กำลังใจ และช่วยกันวางแผนชีวิต การบริหารรายได้ การวางเป้าหมายในอนาคต วางแผนแบ่งรายได้เพื่อดูแลความจำเป็นของครอบครัว เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าเล่าเรียนของลูก การดูแลสุขภาพพ่อแม่ การสร้างกองทุนฉุกเฉินสำหรับครอบครัว เพื่อป้องกันปัญหาทางการเงินในอนาคต การสร้างความมั่นคงทางใจ ให้เวลากับคนในครอบครัว พูดคุยและช่วยกันแก้ปัญหาด้วยความเข้าใจ สนับสนุนเป้าหมายของสมาชิกในครอบครัว เช่นการศึกษาของบุตร หรือการพัฒนาตนเองของคู่ครอง ดังนั้น การใช้หนี้ใหม่ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงสรุปได้ว่า เป็นการวางแผนใช้จ่าย และรับผิดชอบต่อคนในครอบครัวด้วยความรัก ความทุ่มเท และความเสียสละ ทั้งในด้านวัตถุเงินทอง และด้านจิตใจ หมายถึงการสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ การปฏิบัติเช่นนี้ ไม่เพียงช่วยให้ครอบครัวมีความสุข แต่ยังเป็นพื้นฐานสำคัญที่นำไปสู่ความมั่นคงในชีวิต และความสงบสุขในระยะยาวอีกด้วย ส่วนที่สาม ฝังดินไว้ การนำทรัพย์ฝังดินไว้ในหลักการบริหารการเงินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หมายถึงการออมทรัพย์ หรือการเก็บเงินไว้เพื่อความมั่นคงในอนาคต เช่นเดียวกับการนำสิ่งของมีค่าไปฝังไว้ในดิน เพื่อให้ปลอดภัยจากความสูญหาย และนำมาใช้ในยามจำเป็น โดยการออมทรัพย์เป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญของหลักการบริหารการเงินแบบฉบับพระพุทธเจ้า เพื่อสร้างฐานะให้มั่นคง และรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันในอนาคต เช่นการเจ็บป่วย การศึกษา การลงทุน หรือการดำรงชีวิตในวัยชรา พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้เตรียมตัวสำหรับอนาคต โดยการวางแผนและแบ่งทรัพย์อย่างชาญฉลาด เพื่อให้ครอบคลุมทั้งการใช้จ่าย การออม และการลงทุน โดยเฉพาะในการออม จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการพึ่งพาคนอื่น หรือการก่อหนี้ในอนาคต เป็นการสร้างกองทุนฉุกเฉิน เพราะการมีเงินสำรองช่วยลดความเครียด และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต โดยการฝังดินไว้ในที่นี้สามารถกระทำได้ในปัจจุบันเช่น การเปิดบัญชีออมทรัพย์ในธนาคาร การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ หรือเก็บในรูปแบบสินทรัพย์ที่มั่นคง การซื้อทองคำ หรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อเก็บรักษาทรัพย์สิน การสร้างทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าในอนาคต เช่นการซื้อที่ดิน เตรียมพร้อมสำหรับอนาคต การออมเงินเพื่อการศึกษาเป็นต้น โดยสรุปแล้ว การฝังดินไว้ในหลักการบริหารการเงินแบบพระพุทธเจ้า คือการออมทรัพย์เพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิต และเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ในอนาคต เป็นการรักษาทรัพย์ที่หามาได้อย่างชาญฉลาดและปลอดภัย การฝังดินนี้ไม่ใช่เพียงการเก็บเงินไว้เฉยๆ แต่เป็นการวางแผนและบริหารการเงินเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเองและครอบครัวในระยะยาว ส่วนที่สี่ ทิ้งลงเหว ในที่นี้หมายถึงการใช้จ่ายสำหรับความจำเป็นในชีวิตประจำวัน การซื้อหาปัจจัยสี่ หรือสิ่งของที่ต้องการ อย่างไรก็ตาม เงินในส่วนนี้จะมีแนวโน้มที่จะใช้มากขึ้นด้วยกิเลส พระพุทธองค์ทรงพิเคราะห์และให้พวกเราใช้จ่ายอย่างมีสติ และรู้ประมาณ ไม่ใช้ทรัพย์สินหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือใช้ทรัพย์ในทางที่ผิด การปฏิบัติที่ขัดกับหลักธรรมนี้อาจนำไปสู่ความทุกข์ ความเดือดร้อน และความเสื่อมในชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใช้เงินอย่างมีสติ รอบคอบ และเกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและครอบครัว เพื่อความมั่นคงและความสุขที่ยั่งยืน ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ กล่าวถึงตรงนี้จะเห็นได้ว่าการบริหารการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่เพียงแค่การใช้จ่ายที่พอเหมาะ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการตอบแทนคุณของผู้มีพระคุณ การดูแลครอบครัว และการทำบุญเพื่อสังคม โดยไม่ลืมที่จะใช้จ่ายเพื่อความจำเป็นในชีวิตอย่างมีสติ การทำตามหลักการนี้จะช่วยให้เราสามารถจัดการทรัพย์สมบัติของเราได้อย่างมีความสุข และสร้างเส้นทางที่ยั่งยืนสำหรับอนาคต จึงควรให้ความสำคัญต่อการบริหารทรัพย์อย่างถูกต้อง เพื่อให้การดำเนินชีวิตเป็นไปตามหลักธรรม และเสริมสร้างความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคตครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังช่องคุณครูพงษ์พัฒน์ Channal ครับ